ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล เมื่อความฝันฉันหลุดลอยไป ไกลแสนไกลสุดไฟหา เฝ้าคอยใครสักคน ที่เขาจริงใจกับเรา
อ้าว
สวัสดีค่ะแทมมี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่ร้าน As Your Wish ค่ะ ตามใจปรารถนาค่ะ วันนี้นะคะ ทางร้านของเรามีกิจกรรมพิเศษอะไรหรือเปล่าคะคุณหม่อมถนัดแดก
มีคอนเสิร์ตไง
คอนเสิร์ต
ปั่นไพบูลย์
ว้าวของคุณปั่นไพบูลย์นะคะ วันนี้นะคะนอก
ไม่ทำเหมือนไม่รู้อ่ะทำไมทำเหมือนไม่รู้อ่ะ
เราโดนบีบมา
อ๋อเหรออ๋อต้องพูดอ๋อต้องพูดอย่างนี้ตามสคริปต์
เราต้องมีสคริปต์นิดนึงใช่แบบตื่นเต้นนิดหน่อยใช่ค่ะ
อ๋อน้องแทมมี่เขาเป็น PR ที่ร้านนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะให้ขึ้นเป็นพิธีกรระหว่างคอนเสิร์ตระหว่างงานด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวที่เหลือน้องแทมมี่ไปส่งหมูก่อนไป
ส่งหมูก่อนนะคะ
มีเดลิเวอรี่ไป
โอเคค่ะ
ส่งหมูก่อนมีหลายตัวเลยวันนี้เอาไปเดี๋ยวไปดูหน้างานกัน
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ตามใจปรารถนายินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่เพียงแต่มีคอนเสิร์ตนะคะ วันนี้เรายังมีกิจกรรมดีๆมาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ มีของรางวัลมาให้ด้วย หมายเลขที่ได้รับรางวัลแชมเปญมูลค่า 1,450 บาท ได้แก่ หมายเลข 11 ค่ะ คุณลูกค้า
สวัสดีครับ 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 สวัสดี เก็บเอาไว้ตรงนั้นกว่าจะถึงวันฉัน จะครอบครองไว้ ใจมีดวงเดียวแต่มีคนมากมายไปจะปองรองดวงใจ ก็จะเอาไปให้ใคร เพราะเวลา วันที่ตัวฉันจะกลับมา ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างลำไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน เฝ้าคอยใครสักคน ที่เขาจริงใจกับเรา เฝ้าคอยใครสักคน ที่สนใจคนอย่างเราสบตา แล้วต่างรู้ใจ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเต้นรำนิรันดร์ ทุกครั้งที่ฉันสับสน ค้นหาว่าชีวิตคืออะไร ได้อยู่คู่กัน ฉันรู้ว่าตัวฉันไม่ต้องการใครใคร เราจะพบกับรักใหม่ ดวงใจของฉันปวดปวดร้าว ไม่อาจรักใครได้อีก ได้โปรดปราณีเก็บใจรักไว้ ให้กับฉัน เมื่อความฝันฉันหลุดลอยไป ไกลแสนไกลสุดไฟหา เฝ้ารอรักนั้นคืนกลับมา ยังหวังว่าจะได้เจอกัน
คอนเสิร์ตดีๆ แบบนี้มีทุกเดือนที่ตามใจปรารถนา ครั้งหน้าพบกับตั้มสมประสงค์
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย หากจะตายก็ตายไปแล้ว
วันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน สำรองที่นั่งที่ Line @asyouwish_bkk